สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผมหลังจากที่เกียร์8ดาวโผล่ขึ้นมานะครับ ก็จะมีอันนี้โผล่ขึ้นมาด้วยขนนกฟินิกซ์นะครับ เราจะต้องทำการวิ่งนะครับวิ่งไปเยอะๆเลยนะฮะ เราก็จะสะสมขนนกฟินิกซ์ไปเรื่อยๆนี่ฮะขนนกฟินิกซ์เอาไว้ทำอะไร เอาไปอัพเกียร์8ดาวนั่นเองครับผมอ่ะไปดูกัน ตอนนี้นะครับผมสะสมขนนกฟินิกซ์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะ กดที่เกียร์8ดาวนะครับแล้วก็กด skill บวก กดเข้าไป ตอนนี้ขนนกฟินิกซ์ผมมี324โคตรเยอะเลยครับผม ดูนะเดี๋ยวผมจะอัพไปเลยแล้วกันนะครับกดบวกเข้าไป max นะครับ ถ้า max มันจะขึ้นเขียวๆแล้วก็ max ไปเลยนะฮะ บวกเลยแล้วกันนะครับจาก324ใช้แค่150เอง เพิ่มอัตราการใช้ skill N ฮะ จาก 8.7% นะครับขึ้นเป็น 16.7 โอ้ขึ้นมาเท่าตัวหนึ่งเลยนะ กดอัพไปเลยครับ นี่ โล่ประกายรัศมีจันทราครับผม เพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะครับผม โอ้โหขึ้นมาเยอะอยู่นะ ไปดูครับผม โล่ประกายรัศมีจันทราตรงนี้นะครับผมใส่ให้บาวร็อก สุดยอดเลยครับเป็นแบบแม็กเขียวๆนะฮะ ผ่านการอัพโดยขนนกฟินิกไปแล้วนะครับผม ช่อง skill บวกก็จะหายไปนะฮะ เป็นชิ้นแรกเลยนะเนี่ยที่ max เพราะว่าขนนกฟินิกเนี่ยค่อนข้างจะหายากนะครับ ต้องทำการวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนั่นเอง แต่ว่าเราก็ จะมาแลกตรงนี้ก็ได้นะจุดแลกเปลี่ยนกิวก็มีให้แลกเหมือนกันแต่ว่าค่อนข้างแพงนะฮะขนนกฟินิกเนี่ย ใช้แบบว่าเหรียญตากิวนะครับ35นะครับแล้วก็เพชรกิวอีก 350,000 ถ้าเกิดว่าอยากอัพเกียร์8ดาวให้ max เร็วๆก็มันแลกตรงนี้ก็ได้นะครับเดือนละ2ครั้ง แต่ว่าผมจะแลกกบชมพูดีกว่า <laughs> เอากบชมพูไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวแลกกบชมพูไปก่อนเลยแล้วกัน ตรงนี้อ่ะ โอเค พอแลกกบชมพูเสร็จแล้วนะครับกบชมพูก็จะหล่นลงมาข้างล่างนะครับผม ตรงนี้นะ ต่อไปผมจะทำการแลกขนนกฟินิกซ์นะครับ สักหน่อยสักหน่อยเกียร์8ดาวเราเริ่มมาแล้วไง แลกไปเลยละกันนะครับผม แลกไป บุ เรื่องวุ่นๆของ จุดแลกเปลี่ยนกิล <laughs> แลกได้อีกอันว่ะขนนกฟินิกซ์แลกไปเลยแล้วกันนะฮะ หินปลุกพลังก็ดีแต่เอาขนนกไปก่อน แลกขนนกไป หมดเกลี้ยงครับผม โอ้ผมไม่มีแลกหินปลุกพลังแล้วเนี่ย เหรียญตากิวหมดครับผมเหลือ11เอง โอเค พักก่อน นี่นะฮะ วิ่งแล้วก็จุดแลกเปลี่ยนกิล มาใส่ได้เลย ไหนเข้าไปดูสิ บาล็อกเขียวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอัพอีกตัวหนึ่ง นั่นก็คือ นี่ฮะพานจระเข้หรือว่าไก่ทองนั่นเองผมจะอัพชิ้นนี้ ฮะใส่ให้ถูกนะครับ option ถึงจะทำงานนะครับผม skill บวกเนี่ยตอนนี้ skill บวก 0% นะครับผมเพิ่มอัตราความแม่นยำทักษะ N โอเค ตรงนี้นะฮะ เห็นไหม คือ Ranger ตัวเนี้ยไก่ทองเนี่ยมันมีเพิ่มอัตราความแม่นยำทักษะอยู่ ใส่ตอนนี้มัน 7.3% นะ เดี๋ยวผมจะไปตีบวกสิเป็นยังไงมันจะขึ้นเป็นเท่าไหร่ skill บวกครับ ไป ผมจะตีบวกไป max เลยละกันนะครับผม กดบวกไป บวก15.3 ครับ เยอะแยะเลยครับผม เข็มขัดเข็มขัดเข็มขัดเขียวแล้วครับ <laughs> เข็มขัดประกายรัศมีจันทรานะครับผม สุดยอดเลย ดูสิดู skill สิตรงนี้ นี่ครับ เพิ่มอัตราความแม่นยำทักษะเดิมนะครับมีอยู่แค่ 30% นะครับพอเราตีบวกความแม่นยำทักษะเพิ่มเข้าไปมันก็จะไปทบกับข้างบนนั่นเอง ก็จะกลายเป็น 45.3% น่ะ ความแม่นยำก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม ล็อกล่ะล็อก ต้องดูตรง skill นะฮะนี่ เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ 60% แล้วก็จะไปเสริมตรง ทักษะนั่นเองนะครับผมเพิ่มอัตราการใช้ทักษะนั่นเองกลายเป็น 76.7% น่ะ โคตรเยอะเลยนะ พี่ล็อกของเรา skill บวกเข้าไปนะฮะ max เลยเขียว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 2ตัวนี้เลยนะฮะ ไก่ทองกับล็อกครับผม โดน skill บวกเข้าไป ก็ถือว่าเฟี้ยวฟ้าวอะเฟี้ยวฟ้าวเลยตอนเนี้ย <laughs> เกียร์8ดาวที่มี skill บวกบวกได้ก็บวกบวกไปเลยแล้วกันนะครับผม ไป ทีนี้เดี๋ยวจะไปตี PVP หน่อยนะ ไป ลุยกัน PVP เจอทีมชิงแร่ครับผมโอ้โห ชิงแร่เพิ่มแร่เหมือนเราเลยนะฮะ ลองหน่อยลองหน่อย <laughs> ชิงแร่เพิ่มแร่เล่นเหมือนกันเลยนะครับชิงแร่เพิ่มแร่ เรา skill บวกเข้ามาจะเป็นยังไง จะสนุกมากน้อยเพียงใดนะครับ skill บวกของเรา โอ้ สักหน่อยสักหน่อย ตึงตึงครับตึงตึง สู้เขาลูกสู้เขา สู้เขา อุ้ยชิงแร่เจอชิงแร่ครับ เราก็เล่นชิงแร่เหมือนกันนะฝั่งเขาก็เล่นชิงแร่เหมือนกันครับผม งามไส้นะครับจะไหวไหมเนี่ย เฮ้ยดันไปลูกดันไป โอ้โดนแดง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  เราก็โดนแดงแดงบ้างนะครับ โอเคครับ ได้อยู่ได้อยู่ โหนึกว่าจะไม่ไหวนะจริงๆ ตึงๆเลยครับ ลุยต่อครับผม ทีมนี้ บวกต่อเลยแล้วกันครับไม่มีบิน ไป ไฟเลย ปั๊บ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  ค่อยๆเป็นค่อยๆไปฮะ ปั๊บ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  กดคูณ2ไปครับ auto คูณ2กดอมตะครับผมคอยใช้ item แก้ทางกันนะครับ หลังจากที่เรา up skill บวกมาจะเป็นไง Ranger ของเรามันแบบ จี๊ดจ๊าดขึ้นนะ ทั้งบาวล็อกทั้ง ไก่ทองเลยนะฮะ เหมือนว่ามันเสริม skill เพิ่มขึ้นมา มันเท่ดีนะ ลุยต่อครับผม ทีมนี้เราจะไหวเปล่าวะ เดี๋ยวลองหน่อยเลยแล้วกันนะฮะ 9แดงตึงเอ้ย9ดาวแม็กตึงๆเลยนะฮะ ไป ไม่ลองจะรู้นะ <laughs> 9ดาวแม็กไฟกันหน่อย ดูเขาเราวัยรุ่น ปั๊บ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  ขนนกฟินิกซ์ เราอัพไป 2-3 ทีนี่จะหมดแล้วนะ ขนนกฟินิกซ์แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป วิ่งนะครับวิ่งหาเนี่ยน่าจะดีสุดแล้วนะฮะ มันฟรีไง stage วิ่งก็สำคัญนะครับ stage วิ่งมาก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับเพื่อนๆวิ่งหาขนนกฟินิกซ์ก็ดี วิ่งหาแบบคำคงคัมภีร์เขี้ยวก็ดีนะครับ อัพเกียร์ทั้งนั้น เกียร์7เกียร์8เนี่ยสำคัญนะครับผม เมื่อเรามีแล้วก็ต้องอัพใช่ไหมล่ะ stage วิ่งก็สำคัญครับผม ขึ้นมาร์ทแล้วครับ ไปต่อครับผม ทีมนี้มีตัวบิน2ตัวเลยนะครับ สักหน่อยไหม ไป สอยเลยแต่ว่าเราเอา หมากรุกไปสอยนะ จะลุย2ได้เปล่าจะลุยกับ2บินได้หรือเปล่า จะไหวไหมหมากรุกของเราเดี๋ยวรอดูนะฮะ2บินบินมาแล้วครับผม2บิน2บิน หมากรุกสู้เขาลูก ไฟกับ2บินครับ เฮ้ยมองไม่เห็นเลยว่ะ มองไม่เห็นเลยว่ะ เอ้ยดันไปหน่อยลูกดันไปหน่อยมองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นจริงครับพายุพัดไปก่อนนะฮะมันอยู่หน้าป้อมเรามากเลย เลยพายุพัดไปก่อน มันเหลืองๆหน้าป้อมบังป้อมโอ้โหเหลือ 20% โอ้โหเกือบแตกเมื่อกี้กดอมตะไป <laughs> โอเคครับผมโอ้น่ากลัวนะ น่ากลัวมาก2บินจิกป้อมเรานะฮะเหลือ 20% เองเมื่อกี้ ไปต่อครับได้อีกรอบหนึ่งฮะ โอ้9ดาวแม็กทั้งทีมลีข้ามไปหมุนหัว ดูทีมที่พอจะสู้ได้หน่อย โอ้โซนอันตรายทั้งนั้นเลยนะครับ9ดาวแม็กตึงๆครับ นี่ก็2บินอีกแล้วครับท่าน ตัวใหม่ด้วยอัศวินนะครับผม ต้องลองต้องลองไป สอยตัวบินอีกแล้วครับ2บิน2บิน ไปฮะ2บินบินมาแล้วครับผม สู้เขาลูกสู้เขา จับแข็งไว้ก่อน ลูกไฟลง กด auto ไว้ คูณ2ไหมครับ auto คูณ2เอาละครับ2บินงานเข้านะครับบินมาหน้าป้อมอีกแล้ว ไก่ทองมันกระโดดมองไม่เห็นเลยว่ะ <laughs> ดีดได้อยู่นะครับดีดไปได้อยู่นะครับ ดีดกลับหลังไปลูก กดอมตะก่อนครับจังหวะนี้ เราอัพเกียร์8มานะขนนกฟินิกซ์ เอาละครับผม สู้เขาลูกสู้เขาดันไปดันไป ก็อุ้ยพายุพัดเกือบอุ้ยงานเข้า พัดไม่ทัน อุ้ยเสียหายหลายแสนเลย โอ้โหเสียดายเลยครับ <laughs> ชนะนะเมื่อกี้ แต่พัดช้าไปนิดนึงโอ้โหเราเล่นไป5รอบนะครับชนะไป4นะครับดอกสุดท้ายพัดช้าไปหน่อยแพ้เลย อ่ะดูทีมที่เราชนะประกอบไปก่อนนะ นี่ครับโซนนี้ตึงๆทั้งนั้นเลยครับ เกียร์8เต็มเลยครับ โอ้ยแน่นอนจริงดาบของราชาจระเข้นี่เห็นไหมเขาก็ skill บวกไปแล้วนะครับจน max เลยนะครับขึ้นเขียวๆเหมือนเราเลยนะฮะ skill บวก skill บวก โอเคทีมแรกผ่านไป ทีมที่2เป็นยังไง ดูเกียร์หน่อยสิ เซตจันทาตึงๆครับผม โอ้โหชนะมาได้เว้ยเฮ้ย ทีมถัดไปครับมีแต่โซนตึงๆมั้ยเนี่ยแถวนี้ นี่ไงดูดิ ตึงๆทั้งนั้นเลยครับโอ้โห จันทาคิดมาดบานเลยและทีมที่4ครับที่เราชนะมาอีกทีมหนึ่งเป็นไง พอได้อยู่ และทีมสุดท้ายทีมนี้พัดช้าไปนิดนึง โดนเขาหลอยป้อมนะฮะ โอ้โห โดนพี่ตัวบินจิกป้อม ระเบิดเลยพี่อาร์ต โอเคครับผม เรียบร้อย อยู่ master 3นะแล้วเดี๋ยวค่อยๆไต่ขึ้น master 2แล้วกัน อ่ะ ถ้ามีขนนกฟินิกซ์เยอะๆก็อย่าลืมนะครับ อัพด้วย อัพเกียร์8ให้มันเป็น skill บวกสีเขียวๆ max เท่ๆอย่างนี้เลยนะ เพิ่มความเก่งกาจให้ Ranger ของเรา อย่างล็อกเนี่ยก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะเพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นไป 16.7 เลยแหละ ส่วนไกทอง นี่ครับเพิ่มอัตราความแม่นยำทักษะ เพิ่มขึ้นไปอีก 15.3% สุดจัดเลยครับ skill บวกนะครับ ก็อย่าลืมไปเล่น stage event นะครับเพื่อที่จะวิ่งไปหาขนนกฟินิกซ์แล้วกันนะฮะ นี่ขนนกฟินิกซ์เยอะๆก็จัดไปเลยตีบวกเกียร์8นั่นเองวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย